ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมเด็กบนดอย X2 นะผมวันนี้ก็เนี่ยผมเดี๋ยวมาให้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะผมที่ผมได้อัปเดต อ่าอาร์มมานะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมอ่ะอันนี้โอ้โหพี่น้องครับเนี่ยผมไปใส่อาร์มยืดสองนิ้วมาพี่น้องโอ้โหอันนี้ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยผมก็ไม่นี่นะผมไอตัวเนี้ยอาร์มตัวเนี้ยพันสองอ่ะพี่น้องแต่ผมไปหาซื้อมือสองมาผมก็คือจัดมาหกร้อยหกสิบแล้วกันนะผมโซ่ตัวนี้ผมโอ้โหโซ่แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์นะแต่โซ่นี้คือมันมีแบบรูปแบบยาวแบบนี้อยู่นะจัดมาเท่าไหร่วะ ลืมแล้วว่ะสองร้อยสอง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 ร้อยเท่าไหร่นะ ฮะ สามร้อยกว่าวะโอ้โหแม่งเจ้าของกูยังไม่รู้เลย <laughs> ผมฝากเพื่อมาให้ไปทำเนาะก็เลยอาจจะงงๆราคานิดหน่อยครับผม แผ่นแผ่นเบสตัวนี้ก็เปลี่ยนอยู่นะ ไอแผ่นเบสตัวนี้ก็เปลี่ยนอยู่นะพี่น้องเนี่ยผมตัวนี้ร้อยกว่าหรือเปล่าไม่ร้อยก็แปดสิบนี่แหละสายตัวนี้พี่น้องผมเปลี่ยนอีกแล้วอะแต่อาจจะเป็นสีเหลืองเดิมนะผมเมื่อก่อนเปลี่ยนสองร้อยครับผมเพราะว่าไอผมลองถอดดูแล้วมันไอ้นี่ไงมันมันแตกครับผมมันแตกก็เลยเปลี่ยนรอบนี้จัดไปหกร้อยแปดสิบนะครับผม อัปเดตไปก็คือไอตัวนี้กับแผ่นตัวนี้ผมอาร์มครับผมอาร์มนี่ฮะทางด้านนี้ครับผม นี่หำปลาผม เห็นเขาบอกว่าหำปลานี้จะหลุงง่ายใช่ไหมพี่น้อง โซ่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะนี่ผมสายแจ๊บเลยนะฮะ นี่ไง นี่ครับผมโอ้โห เป็นไง นี่ไงโอเค เนี่ย เนี่ย จะประมาณนี้ครับผม เดทมาคร่าวๆแล้วตอนนี้จัดไป เจ็ดพัน กว่าแล้วนะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ผมพี่น้องครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ